สวัสดีครับ อยู่กับช่องซิ่งกับชายนะครับ วันนี้อยู่กันที่บึงสีไฟจังหวัดพิจิตรนะครับ วันนี้จะพามาดูงานว่าวและบอลลูนนะครับ ของจังหวัดพิจิตรนะ ตอนนี้บึงสีไฟก็ผู้คนมาเยอะแยะเลยครับคึกคัก ก็จะมีการจัดแสดงว่าวสวยงามนะ แล้วก็มีบอลลูนด้วย แต่บอลลูนเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าเขาจุดกันไปหมดหรือยังนะ เออแต่ตอนนี้มีว่าวเต็มไปหมดเลยครับบนฟ้าดู โอ้ย มีว่าวหลากหลายแบบเลยนะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ อืม มีเหยี่ยวด้วย แล้วด้านนู้นก็จะเป็นปลาวาฬนะครับ ปลาวาฬตัวใหญ่
มันย้อนแสงนะคุณชาย
เป็นไร
อุ้ยคุณชายดูสิ
มีปลาวาฬยักษ์ด้วย แล้วก็มีงูยักษ์อยู่ข้างบน
เหรอ นี่นี่ไปดูทางนี้ดีกว่า มาตรงนี้ก่อนพี่ชาย
นี่ก็จะเป็นจุดเช็คอิน จุดถ่ายรูปครับบึงสีไฟ
แล้วคุณชายถืออะไรมาคะในมือ
อุปกรณ์แคมปิ้งเบาๆของเรานะครับ
อุปกรณ์อะไรคะ
อุปกรณ์แคมปิ้งเบาๆวันนี้เราจะมาพักผ่อนชิลๆกันที่นี่นะเดี๋ยวจะกินข้าวกินอะไรกันที่นี่เลยที่นี่ก็คือจัดเป็นงานใหญ่นะเหมือนงานอาหารย่อมๆเลยนะมีร้านค้าจากต่างจังหวัดมาออกร้านเยอะแยะเลยครับ
อ่า
ผู้คนเต็มไปหมด ดูปลาวาฬใกล้ๆกันดีกว่า โอ้โหว่าวบนฟ้าเยอะมากเลยทุกคน แล้ววันนี้ลมดีด้วยนะลมแรงครับ แต่นี้ผมถ่ายย้อนแสงนิดๆนะแต่อยากให้ทุกคนมาเห็นจังว่าวเต็มฟ้าไปหมดเลยอะ โอ้โหว่าวเต็มไปหมดเลย ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่าเนาะ กล้องไม่จะชัดพอไหม แต่ผู้คนเต็มไปหมดเลยครับที่บึงสีไฟวันนี้นะโหปลาวาฬตัวเบ้อเร่อเลยนู่นนู่นบอลลูนบอลลูนกำลังขึ้น นู่นนู่นนู่นทุกคนเห็นไหมบอลลูนกำลังขึ้น บอลลูนกำลังขึ้นแล้วเดี๋ยวต้องรอคุณเชอรี่มาก่อน ย้อนแสงนะมืดไปหน่อย เห็นแล้วบอลลูนกำลังขึ้นเลย ตอนนี้เดินมาใกล้ ว่าวน้องปลาวาฬแล้วนะครับโหยิ่งเข้ามาใกล้ตัวยิ่งใหญ่ <laughs> ตัวตัวใหญ่ตัวใหญ่อ่ะ <laughs> อันนั้นว่าวงูยักษ์ตัวเบ้อเร่อ <laughs> โอ้โหอืมรู้อยู่รู้อยู่ เป้าปลาวาฬตัวใหญ่มากเลยนะ <laughs> โอ้พอเดินเข้ามาใกล้ๆแล้วใหญ่มากเลยครับทุกคน อ่าบอลลูนกำลังขึ้นละเรากำลังจะไปถึงบอลลูนละ จะทันไหมหนอโอ้แต่ปลาวาฬตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ให้ดูให้ดู นี่ครับอันนี้สเกลจริงเลยนะเห็นปะโหว่าวมันเบลเลอร์เลย มีว่าวงู นี่ปลาวาฬนะเขาลอยต่ำมากเลยครับเด็กๆก็เลยเล่นกันสนุกเลย ลอยต่ำลอยต่ำนะลงมาแล้วลงมาแล้ว เออ <laughs> เด็กเล่นกันใหญ่เลยครับ เป็นพื้นที่ความสุขของครอบครัวและคนในชุมชนเมืองพิจิตรจริงๆนะ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นว่าวงูยักษ์นะครับ บรรยากาศพระอาทิตย์กำลังจะตกดินเลยสวยๆอ้าวลงมาแล้วปลาวาฬลงมาแล้ว <laughs> ปลาวาฬลงมาแล้ว <laughs> ปลาวาฬลงมาแล้วโอ้โห <laughs> เด็กๆเล่นใหญ่สนุกมาก <laughs> ลอยแล้วครับลอยแล้ว
คุณชายไปเล่นกับน้องมั้ง
ฮะไม่ดีมั้งครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่ เขาจุดบอลลูนกันแล้วนะครับตอนนี้กำลังจะจุดกันแล้ว ก็จะมีทั้งบอลลูนมีทั้งว่าวเลยนะงานนี้ ว่าวก็ยังลอยเต็มฟ้าเลย
เรามารอทางนี้กันเลย
บอลลูนนี่น่าจะใช้เวลามากกว่านะ โอ้มุมนี้มัน
อาจจะตกได้พี่ชาย
เออมุมนี้สวยกว่า ว่าวตัวใหม่กำลังจะขึ้นอ่ะ
เหรอ
เออน่ะเขาปูแล้วน่ะเขากลางแล้ว
Even though it's new, I can already tell, oh, that this feeling is taking over. Can we take our time?
ตอนนี้คุณเชอรี่กำลังปูเสื่อนะครับ ใครสนใจเสื่อผืนนี้นะ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ กดที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับคุณเชอรี่แนะนำผ้าดีมากทน เป็นท้าปูกลางเต็นท์ก็ยังได้เลยครับสำหรับเสื่อผืนนี้ อืม
มาทุกคนมานั่งด้วยกัน
อ่า อ่ะหยุด ตอนนี้บรรยากาศคนก็เริ่มมาเยอะแล้วนะครับ ว่าวก็ยังขึ้นกันอยู่เรื่อยๆเลยนะ เดี๋ยวเราไปเดินหาอะไรมากินกันก่อนยังไม่ได้กินข้าวเย็นกันเลยครับ คนมาเยอะแล้วไม่รู้บอลลูนจะขึ้นหรือเปล่าแต่ว่าว่าวขึ้นเรื่อยๆ อยากให้บอลลูนขึ้นด้วยจังเลย <laughs> คนมาเต็มไปหมดเลย มีผู้คนมาปั่นจักรยานด้วยนะ คนปั่นจักรยานเยอะมากที่นี่ ลมดีครับวันนี้ลมดีไม่ร้อนเลยอ่ะอากาศดีมาก ถือว่าโชคดีในหลาย ๆ วันเลยครับวันนี้ ลมดี อันนี้ก็จะเป็นบรรดาบรรยากาศร้านค้ารอบๆบึงสีไฟวันนี้นะครับ ก็งานเขามีสามวันนะ ก่อนหน้านี้ก็จะมีงานเกี่ยวกับเพลิดเพลินบรรยากาศบึงสีไฟด้วยเนาะก็จะมีเครื่องดื่ม มีงานแสดงดนตรีแข่งเต้น อะไรต่างๆด้วยนะ พอดีงานนั้นเขาเก็บกลับไปละ แต่ว่าบูธขายอาหารเนี่ยก็ยังมีอยู่นะ ก็ขายถึงวันนี้อีกวันหนึ่งครับ เพราะว่าเป็นงานวันสุดท้าย ช่วงนี้เขาเป็นหยุดยาวสามวันนะครับอ่า หยุดยาวสามวันวันฉัตรมงคลเนาะคนก็มากันเยอะ เรียกได้ว่าเปิดกันทุกร้านนี่คุ้มค่าครับ <laughs> เดี๋ยวเราหาข้าวกินก่อน อืม ซื้อข้าวมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามานั่งกินกันนะ จะบอกว่าวันนี้อาหารในงานดูน่ากินมากเลยครับ นี่ของคุณเชอรี่เป็นส้มตำนะ ส้มตำกาฬสินธุ์ครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นชุดไส้กรอกปลาระเบิดทอดไส้กรอกแดงเนาะ แล้วก็ของผมเป็นข้าวผัดกุ้งนะครับ กุ้งตัวเบ้อเร่อเลยนะ เออสี่สิบบาทเอง หมดนี่นี่เสียไปแค่ร้อยเดียวนะครับแน่ถูกมากๆเลยนะ เดี๋ยวขอกินข้าวกันก่อนนะแล้วบรรยากาศดีครับ ลมมาเรื่อยๆเลย ลมดีมากวันนี้ ว่าวลอยกันเป็นแถวเลยวันนี้โอ้โหลมดีมาก คลายร้อนไปได้ครับ ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีนะ คลายร้อนได้เลยครับ เดี๋ยวกินข้าวกันก่อนนะครับ
Oh, I'll never be the same. Can't believe we found something this good. You're all I ever wanted. All I ever wanted. Light me up with a bright smile now. In the dark, won't get lost now. To the moonlight, I you here right now.
หนึ่งเอาดิ หนึ่ง
นะครับตอน ตอนนี้บอลลูนก็จุดแล้วนะ แต่ว่าวันนี้ลมค่อนข้างแรงครับบอลลูนลูกใหญ่อะเลยไม่ขึ้นตรงๆเนาะเพราะว่าลมแรงมากเลยครับ ก็ดูกันแล้วก็ดูตื่นเต้นดีนะ ตอนเขาพยายามจุดไฟแล้วก็ปั้นบอลลูนขึ้นนะ
นี่
สวยงามนะ สวยงามน่าตื่นเต้นครับ เมืองมีชีวิตชีวาเลยนะ ที่บึงสีไฟที่พิจิตรวันนี้โอ้โหคนมากันเยอะมากๆเลยครับ ใครสนใจงานนี้ก็เดี๋ยวลองครั้งต่อไปนะ เขาน่าจะมีจัดงานที่บึงสีไฟเนี่ยบ่อยๆครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันต่อติดตามรับชมกันนะ วันนี้ไปก่อนนะครับ